โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องลูกสามเดือนกว่าๆแดงๆจังสี่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบ พ่อจ่อยเปิดไว้นะครับสามหมื่นเก้าพันครับโคมที่สองครับพ่อจ่อยเปิดไว้นะครับสามหมื่นแปดพันต่อรองได้ครับโคมที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่ตันๆเลยครับลูกเพศเมียครับ ลูกสองนะครับ โคมนี่ครับเปิดไว้สามหมื่นสองพันต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับเป็นงัวทองครับพี่น้องครับทองสี่เดือนกว่านะครับลูกสามในทองนะครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับเปิดไว้สามหมื่นสามพัน ต่อรองกันได้นะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดีตอนบ่ายๆนะครับ บ่ายนี้นะครับพี่จ่าปทุมราชนะครับพาพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่ลูกสามโคมเลยครับกับงัวแม่ทองหนึ่งตัวนะครับอยู่คอกงัวพ่อจ่อยครับพี่น้องครับ ดูนะครับตัวน้อยๆก็มีนะครับเพิ่งออก อ่าอยู่บ้านสร้างกวานิคมนะครับตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับรายละเอียดเดี๋ยวพี่จ่าเป็นคนเบาผู้เดียวนะครับเด้อ พ่อจ่อยเพิ่นเขียนโพให้พี่จ่าแล้วนะครับ นี่เพิ่นเพิ่งออกคอกมาใหม่ๆนะครับ มีอยู่สาม โคมนะครับแม่ลูกสามโคมกับงัวทองหนึ่งตัวนะครับอ่ะ มือนี้มีทั้งหมดลักสามหมดเลย นะครับลักสามหมดเลย อ่ะเดี๋ยวเบิ่งแต่ละโคมน้ำกันครับเริ่มจากแม่ลูกก่อนนะครับพี่น้อง โคมแรกครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับเป็นงัวลูกแรกครับพี่น้องลูกสามเดือนกว่าๆแดงๆจังสี่นะครับแม่สูงร้อยสี่สิบบวกลบ พ่อจ่อยเปิดไว้นะครับสามหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ต่อรองได้นะครับ เป็นงัวลูกแรกครับพี่น้อง แม่เพิ่นสูงร้อยสี่สิบบวกลบนะครับ นี่ลูกไว้สามเดือนกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ทันผสมนะครับ สามหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้นะครับ แม่เพิ่นคีบหูดำจมูกสีดำบ่สีบ่แวงครับ สีแดงงามควันจับจมูกนางทับ ลูกเพิ่นครับไว้สามเดือนกว่ากำลังกินนมแม่อยู่ นี่ครับ คุ้มแหลก นะครับเพศแม่เพิ่นสีดำนะครับข้างๆอมนิดนึงครับ พ่วงหางดำนมสีเต่าครับงอลูกแหลกนะครับเด้อ ลูกเพิ่นก็มีข้อไล่น้อยหนึ่งตามภาพครับ สีกินนมแม่ สามหมื่นเก้าครับต่อรองได้ครับส่งฟรีร้อยกิโลนะครับ ขาทุกขาถอนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับสิบห้ามือเลยนะครับ อ่านี่ลูกกินนมนะครับ ลูกไว้สามเดือนกว่านะครับ กีบแล้วก็เท่านะครับปกตินะครับทั้งแม่ทั้งลูก นะครับ สูงร้อยสี่สิบครับแม่เพิ่น เพิ่นก็ยังบ่ทันได้อ้วนนะครับเพราะลูกเพิ่นกินนมหลายเด้อ นะครับยังบ่ทันผสม นมสีเต่าครับนมงาม พ่วงหางดำครับ ลูกสาวเพิ่นกับควันจับอยู่หม่องนางทับเพื่อกันครับลูกเพิ่นก็เป็นตัวดีเติบนะครับงามอยู่ ลูกเพิ่นเป็นบรามันลูกผสม สามหมื่นเก้าพันนะครับต่อรองกันได้ครับ สนใจกระโทรมาครับเป็นโคมแรก นะครับโคมแรกงอลูกแรกพร้อม นะครับหน้าตาเพิ่นนะครับโคนหางลูกเพิ่นเปนะครับเพศดำพ่วงหางดำลูกสาว วัยสามเดือนกว่าๆกินนมแม่พอดีบัดเอาคือสิบอิ่มง่ายดอก ลูกเนาะ ลูกสาวเพิ่น ต่อไปครับไปเบิ่งโคมที่สองครับอันนี้ครับ โคมที่สองครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่นะครับลูกเพิ่นวัยหนึ่งเดือนครับนี่ลูกสาวนะครับเพิ่งออกคอกไม่ก็จะไปหากินหญ้าแล้วครับกับหมูกับพวกแล้วบัดนี้ โคมที่สองครับพ่อจ่อยเปิดไว้นะครับสามหมื่นแปดพันต่อรองได้ครับพี่น้องแม่อ่างลึกดีเด้องัวตัวนี้ ลูกไว้เดือนหนึ่งครับพี่น้องไว้ประมาณเดือนเดือนหนึ่งนี่ละ ลูกสาวนะครับนี่ สามหมื่นแปดนะครับแม่สูงร้อยสามสิบแปดบวกลบครับเคยไปลูกละสองตัวยืนนี่นะครับลูกสองเพิ่น ไว้ประมาณเดือนหนึ่งลูกเพิ่นก็เป็นบรามันลูกผสมครับเบิ่งสังเกตหูนะครับจมูกดำ ลูกสาว ไว้หนึ่งเดือนนะครับอ้าวเพิ่นดีใจเพศลูกเพิ่นสีดำพ่วงหางดำ แม่เพิ่นครับอ่า เพศสีดำนะครับข้างอมนิดนึงครับตาหลังกว้างแห้ง พ่วงหางดำนะครับอ่ะรุดแล้วพ่อจ่อย ผูกไหม ครับอันจับปูทะกระดงครับอันนั้นเป็นโคมที่สาม แม่ว่าอีละแม่ว่าเหรียญครับเอื้อย อ่ะนะครับ สามหมื่นแปดครับนี่เด้อโคมที่สอง แม่ครับเป็นบรามันผสมไทยใหญ่นะครับจมูกที่ดำเชือกกับเขาน้อยนึงครับ ทางขวาขีบหูดำนะครับควันจับจมูกนางทับ ขีบเล็บขอเท่าปกติครับ นี่เล็บเล็บขอเท่าปกติเด้อนะครับ หน้าตาเพิ่น ปลายเขาแต่งให้แล้วครับ สามหมื่นแปดต่อรองได้ เพิ่นอยากไปกินหญ้าได้ครับพี่จ้า ก็เลยป่องผมเลยไปทายก่อน เพราะง่วงเอาออกมาทายทีละโค้ม นี่แม่เพิ่น แม่เพิ่นนุ่มสีเต่าครับอ่านุ่มงาม เล็บเล็บกว่าเท่าปกตินะครับหาถูกกระท้อนประกันให้ทั้งแม่ทั้งลูกคือเก่านะครับสูงร้อยสามแปดแม่เพิ่น ตอนนี้ก็ยังไม่ทันผสมนะครับลูกยังหน่อย ลูกได้เดือนหนึ่ง ให้เบิ่งอีกฟังใต้ เอา สามหมื่นแปด นะครับเป็นโคมที่สอง นะครับส่งฟรีร้อยโลนะครับต่อไปไปเบิ่งโคมที่สามครับพี่น้อง โคมที่สามครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับลูกเพิ่นไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ นี่ตันๆเลยครับลูกเพศเมียครับ ลูกสองนะครับโคมนี่ครับเปิดไว้สามหมื่นสองพัน นะครับต่อรองได้ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่ครับ แม่สูงร้อยสามสิบบวกลบครับ เป็นงัวไทยกลางนะครับเคยมีลูกละสองโตนะครับยืนอยู่นะครับลูกเพิ่นไว้สองอาทิตย์ครับ สีแดงงามครับพี่น้อง มีคอลายพร้อม ตันคืออย่างนี้เด้อพี่น้องตาหักนะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นอ้วน หนังหนาดีนะครับสีออกจำปา คีบหูดำครับจมูกสีดำครับแม่เพิ่น ที่เพิ่นแนมเพิ่นแนมกล่องผมนี่นี่ นี่ไซส์เชื่องนะครับนี่เชื่องเชื่องแห้ง อ่ะลูกเพิ่นครับสีแดงงาม ไว้ประมาณสองอาทิตย์นั่นแหละเนาะ นี่ครับสะดือรุดแล้วน้ำรางมีพร้อมได้นี่ นะครับ จมูกดำเป็นบรามันลูกผสมครับ ควันจับจุหมองนางทับนะครับ เอาแม่เพิ่นนี่หนังหนาหนาอ้วนพี่น้อง ควันจับจุหมองนางทับนะครับเพศดำ พ่วงหางนกสีดำนุ่มน้ำนุ่มดีครับ อ่ะโคมนี่ครับสามหมื่นสองพันต่อรองได้นะครับ สนใจโทรมานะครับประกันค่าทุกค่าถอน สิบห้าหมื่นครับส่งฟรีกะร้อยกิโล ลูกสีแดงงามครับแม่สีออก จำปาสีนวลๆนะครับแม่เพิ่น เพิ่นแนมเบิ่งผมอ่ะเล็บเล็บกว่าเท่าปกติครับนุ่มกับสีเต่า เอากิน มีแต่ใบนี่แหละมีแต่ใบโผนี่แหละ หูนะครับว่าตีหูเด้อ เอาสามหมื่นสองพันสูงร้อยสามสิบบวกลบครับแม่เพิ่นอ้วนนะครับหนังหนาดี น้ำนมดีครับ ผมมักลูกเพิ่นตันดีพี่น้องลูกเพิ่น สองอาทิตย์ครับลูกเพิ่น สะดือเพิ่งรุดนะครับ ตอนนี้กับแม่ยังไม่ทันผสมนะครับควานกระจับอยู่หมองนางทับนะครับ เล็บเล็บขอเท่าปกตินมสีเต่า เป็นโคมที่สามนะครับ แต่ลูกเพิ่นจะเสร็จละ จะให้เบิ่งลูก อ่าเพศดำนะครับลูกเพิ่นเด้อพี่น้องหอมหลังเห็นบ่ น้องหนูหิน อ้วนแล้ว เอาเป็นโคมที่สามครับสามหมื่นสองพันต่อรองได้ส่งฟรีร้อยโลนะครับต่อไปเบิ่งแม่ทองครับไปครับ ต่อไปครับเป็นชุดที่สี่ครับเป็นงัวทองครับพี่น้องครับทองสี่เดือนกว่านะครับลูกสามในทอง นะครับสูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับเปิดไว้สามหมื่นสามพัน ต่อรองกันได้นะครับสามหมื่นสามพันครับพี่น้อง เป็นงัวโบดเลยครับพี่น้อง สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบครับเคยมีลูกละสองโตนะครับตอนนี้เพิ่นทองในสี่เดือนกว่าแล้วนะครับประกันทองตรวจทองเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้สมปลามันมาสมโตมากครับ นี่ครับหนังหนาอ่างลึกดีครับติดโบดหลายครับงัวตัวนี้ ขอบหูดำนะครับจมูกสีดำ ลูกที่สามในท้องครับ ขอขาหีบเล็บปกตินะครับขอขาติดโบด ก็ที่เคยเป็นล่ำปีสกินตะปีกรนะครับเกือบสองปีแล้วพี่น้อง มีร่องรอยครับกำลังลบไป นี่ครับนิสัยเชื่องดี สูงร้อยสามสิบเก้านะครับ เพศดำนะครับล่ามข้างล่าง พ่วงหางดำนุ่มสีเต่าครับ ขาถกขาถอนประกันไห้นะครับสิบหามือครับทองกับประกันไห้ งัวกับอ้วนดีสี่เดือนกว่าครับทอง นี่ครับมีร่องรอยเคยเป็นลำปีสกิน แต่ว่าก็เศร้าจะโดนแล้วนะครับ อ่ะน้ำรางสวยครับนุ่มสีเต่า เล็บหลังปกติครับเล็บหนางามปกติเอา เป็นชุดที่สี่ของมือนี้ครับ งัวท้องสี่เดือน กว่าๆนะครับ สูงร้อยสามสิบเก้าบวกลบนะครับเป็นชุดที่สี่นะครับงวดทองประกันทองนะครับเด้อ ส่งฟรีกับร้อยกิโลทุกโตนะครับ ขาถูกขาทอประกันให้ทุกโตครับสิบห้ามือครับ อ่าท่านใดสนใจครับมาเบิ่งงวดตัวจริงกันนะครับอยู่บ้านสหกรณ์นิคมตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เฟซบุ๊ก กะเดี๋ยวไปจ้าขึ้นให้ครับ อ่าเบอร์ไลน์กับเบอร์โทรเลยนะครับมือนี้แม่ลูกสามโคมแม่ทองหนึ่งโตนะครับบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้องเขียว คืบแน่แดดแน่นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอ่ะจูงไม่ได้พอย่างกลับขอขอครับบัดนี้ท้ายแล้ว